มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไป ราศีธนู ไพ่ใบแรกที่จับได้ท้าวเวสสุวรรณ ใบ ที่สองหมอชีวกะโกมารภัจ ใบ ที่สามหลวงปู่ดูพรหมปัญโยก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับ ชาวราศีธนูสักครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับผมเนี่ยมีโอกาสไปสักการะบูชาองค์พระเขี้ยวแก้วนะครับแล้วชาวราศีธนูเนี่ยไพ่หลวงปู่ดูขึ้นผมก็เพิ่งไปทำบุญที่วัดหลวงปู่ดูมา คุณผู้ชมครับสาธุง่ายๆเอาแค่สาธุพอผมนำบุญตรงนี้นะครับ นำบุญตรงนี้มาสู่ชาวราศีธนูทุกท่านบุญที่ได้สักการะบูชาองค์พระเขี้ยวแก้วบุญที่ได้กราบ หลวงปู่ดูพรหมปัญโยและได้ไปทำบุญที่วัดสแกผมขอยกบุญนี้ทั้งหมดเลยนะครับให้กับผู้ฟังให้ชาวราศีธนูทุกท่านให้ท่านประสบความสำเร็จคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับกิจการงานเจริญรุ่งเรืองสุขภาพร่างกายแข็งแรงใครรับราชการทำงานบริษัทหรือรัฐวิสาหกิจห้างร้านเอกชนต่างๆก็ขอให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการครับ คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมไพ่ใบแรกท้าวเวสสุวรรณ ในตลอดระยะเวลานะครับตั้งแต่เดือนธันวามกราและเข้ากุมภาเนี้ย คุณผู้ชมชาวราศีธนูฟังให้ดีนะครับ ครั้งนี้นะฮะเป็นเหตุสำคัญที่สุดเลย ไพ่ท้าวเวสสุวรรณเกิดขึ้นกับชาวราศีธนู ครั้งนี้ชาวราศีธนูถ้าท่านมีโอกาสเดินทางไปสักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณที่ใกล้บ้านของท่านหรือมีโอกาสเดินทางไปสักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณนะฮะที่วัดสุทัศน์ คุณผู้ชมไปให้ได้ชาวราศีธนูหลังจากฟังคลิปของผมแล้วอย่าปล่อยให้โอกาสตรงนี้หลุดมือไป คุณผู้ชมสังเกตดีๆไหมครับว่าในขณะที่เราไหว้ องค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมันจะมีเรื่องแปลกๆเรื่องปาฏิหาริย์เกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับโชคลาภนู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมายพอสมควรบางคนนะฮะมีโชคมีลาภถูกลอตเตอรี่ใบหนึ่งมั่งถูก2ใบบ้างบางคนถูกเป็นแสนถูกเป็นล้านนะครับ คุณผู้ชมฟังให้ดีนะฮะ เมื่อถึงศตวรรษนี้แล้วหรือถึงเดือนนี้แล้วถึงปีใหม่แล้วชาวราศีธนูเนี่ยหลายท่านเนี่ยกินแต่ปลาเค็มนะ ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยนึกออกไหมฮะจนผ่านมาปีนี้ มันก็ยังย่ำแย่ยังถอยหลังอยู่ แต่ชาวราศีธนูนะฮะ ครั้งนี้ดวงมันเปิดฟ้ามันเปิดโอกาสใหม่ๆมันรอต้อนรับชาวราศีธนูอยู่ คุณผู้ชมครับอย่าไปท้อแท้ในโชคชะตา อย่าไปท้อแท้ในโชคชะตาคนเราจะประสบความสำเร็จได้มันวัดอยู่ในช่วง6เดือนนะฮะแต่ขอให้ชาวราศีธนูซึ่งเป็นราศีที่มีความมุ่งมั่นและเป็นราศีที่ตั้งใจทำงานมากที่สุดเวลาทำอะไรชาวราศีธนูนี้ทำเต็มที่และสุดกำลังสุดความสามารถนะครับปลุกพลังในหัวใจของท่านขึ้นมา ปลุกสติปัญญาที่ท่านมีอยู่มากมายที่สุดในจำนวน12ราศี และปลุกพลังกายพลังใจครั้งนี้มุ่งหน้าฟันฝ่าให้ข้ามอุปสรรคตรงนี้ให้ได้ จุดหมายปลายทางความสำเร็จและชัยชนะมันอยู่ตรงหน้าและถ้าท่านมีโอกาสนะครับเดินทางไปสักการะบูชา ท้าวเวสสุวรรณที่วัดสุทัศน์สักครั้งหนึ่งในชีวิตครั้งนี้พร้อมใจไปกันเลยและเดี๋ยวผมจะไปด้วยหลังจากคลิปนี้ออกนะครับวันเสาร์อาทิตย์นี้ชาวราศีธนูเดี๋ยวเราพบกันที่วัดสุทัศน์ คุณผู้ชมฟังให้ดีนะฮะ แต่ถ้าใครเดินทางไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณที่ใกล้บ้านของคุณผู้ชม สมมุติว่า คุณผู้ชมอยู่ตรงนี้ นะฮะอาจารย์อีชั้นเนี่ยแหมไม่สะดวกเลยจะเดินทางไปวัดสุทัศน์นี่มันไกลเหลือเกินลูกก็ไม่อยู่ อีชั้นไปไม่ได้เลยแล้วรถเมล์เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนเลขใหม่แล้วงงแล้วเมื่อก่อนนั่งนี่จำไว้เลยนะแหมเคยไปเลขนี้ ครั้งนี้มันเปลี่ยนเลขไปเหมือนผมอะเวลาไปข้างนอกผมนั่งดูรถเมล์นะทำไมเลขมันเยอะจังวะกูไปไงวะเนี่ย <laughs> นึกออกไหมฮะคุณผู้ชมและครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับถ้าไม่สะดวกนะฮะหรือไม่สามารถที่จะเดินทางไปวัดสุทัศน์ได้คุณผู้ชมเอาใกล้บ้านจังหวัดไหนมีองค์ท้าวเวสสุวรรณไหว้ที่จังหวัดนั้นเอาแบบนั้นทำง่ายๆแล้วถ้าใครนะครับอยู่ต่างประเทศไม่สามารถที่จะเดินทางมาสักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณได้ครั้งนี้คุณผู้ชมสวดบทพระคาถาองค์ท้าวเวสสุวรรณตามกำลังวันสักนิดหนึ่ง นะครับวันอาทิตย์กี่จบอังคารกี่จบพุธกี่จบพฤหัสกี่จบ คุณผู้ชมสวดให้ได้แล้วตั้งใจสวดประกอบสัมมาอาชีพให้ถูกต้อง นะครับทำด้วยความตั้งใจและทำด้วยความปราณีตใครเดินทางไม่ได้จริงๆเพราะว่าต้องเลี้ยงลูกต้องดูแลหลานนึกออกไหมฮะไม่สามารถที่จะออกเดินทางได้ใช้การสวดมนต์เนี่ยแหละครับแล้วเหตุ3ประการที่จะทำให้คุณผู้ชมประสบความสำเร็จนะฮะ ในมรรคผลหรือในสิ่งที่คุณผู้ชมต้องการต่างๆ 1. สวดมนต์เจริญภาวนาครับ 2. ทำทานเพื่อละจากความตนี 3. นั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจคุณผู้ชมบริบูรณ์ตรงนี้ให้ได้แล้วรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด ทำแบบนี้ครับทำง่ายๆไม่ต้องไปฟังใครเลยเหมือนวันนี้ที่จะมาลงเสียงอ่ะเพราะจริงๆแล้วผมกะจะมาลงพรุ่งนี้นะตอนเช้านะคุณผู้ชมนะผมลงวันนี้เลยเพราะผมทนไม่ไหวถ้าใครเคยฟังไพ่รัตนะผมจะเตือนเลยนะว่าไม่ว่าคุณผู้ชมจะเจอพวก adventure ทั้งหลายเนี่ยที่มันบอกกับคุณผู้ชมว่าชาติที่แล้วเป็นผัวเป็นเมียกันเป็นแม่เป็นลูกเป็นนู่นเป็นนี่กัน สุดท้ายนะแม่งโดนหลอกทั้งนั้นคุณผู้ชมอย่าไปเชื่อมันแล้วผมเพิ่งดูข่าวเลย ที่เขาบอกว่าอะไรนะเป็นผัวเป็นเมียเมื่ออดีตชาติ แล้วก็มี มันเป็นเรื่องราวที่ไม่ดีอ่ะฉะนั้นใครบอกกับคุณผู้ชมนะฮะแบบนี้คุณผู้ชมอย่าไปเชื่อมัน คุณผู้ชมจงเชื่ออย่างเดียวเลยครับพ่อแม่กูอยู่ที่บ้านผัวกูอยู่ที่บ้านเมียกูอยู่ที่บ้านเชื่อแค่นี้พอ นะครับรักษาศีลห้าให้เคร่งครัดคือความบริสุทธิ์นะครับในการประสบความสำเร็จฉะนั้นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกไว้แล้วครับศีลเนี่ยมีแค่5ข้อเองเราผูกไว้ให้ดีมัดไว้ให้แน่นเสริมด้วยการสวดมนต์เจริญภาวนาทำทานเพื่อละจากความตระหนี่แล้วนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจทำเพียงเท่านี้ทำง่ายๆไม่ต้องไปฟังใครเลยโอ้ยชาติที่แล้วนะตัดคอคนท้องมาชาตินี้ก็ต้องมารับกรรมชาติที่แล้วเป็นผัวเป็นเมียถ้ามันพูดกับคุณผู้ชมแบบนี้นะใครเคยฟังไพ่รัตนะจะรู้เลยนะฮะผมจะพูดทุกคลิปเลย คุณผู้ชมบอกมาเลยถ้าสมมุติว่ามันบอกว่าชาติที่แล้วเป็นผัวเป็นเมียคุณผู้ชมยืมตังค์แม่งเลยบอกว่ามึงเป็นผัวกูเหรอเออกูยืมตังค์มึงหน่อยดิ ยืมแม่งเลยดูดิว่าผัวแม่งจะให้เมียหรือเปล่า ยืมเลยนะฮะคุณผู้ชมทำแบบนี้ก่อนที่มันจะเอาเงินเราเอาเงินมันก่อน อย่าให้ใครมาหลอกเราดูไพ่รัตนะพวกเราตบะดีนะครับ นึกออกไหมฮะ ไม่ใช่แบบโอ้โหพูดจานู่นนั่นนี่แล้วโอ้โหสุดท้ายเรี่ยไรเอาเงินอีกแล้ว ไม่มีนะฮะไพ่รัตนะใครมาดูดวงกับผมคุณผู้ชมถามได้เลยผมไม่เคยโทรหาใครเลยนะไม่เคยโทรไปเรี่ยไรกับใครเลยนะบอกสมมุติอ้าวนายเอ คุณเอเอาตังมาให้อาจารย์หน่อย300 บาทอาจารย์จะสร้างบันไดพญานาคโหไม่มีเลยครับผมไม่โทรหาใครเลยแล้วผมว่าผมเป็นคนพูดคนเดียวด้วยนะฮะ นึกออกไหมฮะว่าไม่ต้องมาดูดวงกับผมไปทำตามคลิปผมเนี่ยแหละแล้วคุณผู้ชมจะรอดและปลอดภัย นะครับแล้วเราเสริมด้วยการสวดมนต์เสริมด้วยการทำทานเพื่อละจากความตระหนี่แล้วนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจ และที่สำคัญนะครับผมบอกเลยอีกครั้งหนึ่ง เราไม่เคยเรี่ยไรเลยไม่มีเลยคุณผู้ชม ไม่ทำเลยผมไม่ทำผมบอกเลยไปทำบุญกันเอง เอาแค่นี้แหละครับคุณผู้ชมแล้วทุกอย่างมันจะปลอดภัยทุกอย่างมันจะรอดพ้นจากวิกฤตได้ไพ่ใบที่2หมอชีวกะโกมารภัจปีนี้นะฮะชาวราศีธนูใครเจ็บไข้ได้ป่วยไปวัดยวนสะพานขาวสักครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนำห่อยาไปตั้งไว้ตรงหน้าหรือไว้บนตักหมอชีวกะโกมารภัจบอกท่านว่าปู่ชีวกจ๋า ปู่ชีวกจ๊ะช่วยปลุกเสกยาตรงนี้ให้หนูหน่อยให้ลูกช้างสักครั้งจะได้หายจากอาการโรคภัยไข้เจ็บ คุณผู้ชมเห็นไหมฮะไปทำบุญสักนิดนะครับที่วัดยวนเพราะตอนนี้เขากำลังทำอุโบสถอยู่นึกออกไหมฮะและที่จอดรถสบายผมบอกเลยคุณผู้ชมไปทำแล้วการทำบุญนะฮะสร้างอุโบสถเป็นมหาทานมหากุศลหยอดตู้บริจาคสักนิดนึงสัก5บาทสัก10บาทนะครับแล้วบูชาน้ำมนต์จากหมอชีวกะโกมารภัจจ์นำมาประพรมนำมาดื่มกินนะครับเสริมสร้างพลังงานดีๆนะครับให้แก่ร่างกายของคุณผู้ชมเวลาผมไปนะฮะกราบหมอชีวกะโกมารภัจจ์ที่วัดยวนสะพานขาวคุณผู้ชมเชื่อไหมเวลาผมเจอคุณแม่ผมก็จะคุยกันนะอ้าวคุณแม่ครั้งที่แล้วเห็นมาวันนี้มาเจอกันอีกแล้วบอกโอ้เนี่ยฟังคลิปอาจารย์นี่แหละเลยมานะแล้วก็ได้คุยกันสนุกนะฮะท่านก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงจากเมื่อก่อนเนี่ยลูกๆไม่เคยพาไปไหนเลยให้แกนั่งเช้าอยู่กับบ้านนึกออกไหมฮะพอแกฟังไพ่รัตนะเหมือนได้บอกเราว่าในแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือนเราจะทำบุญอะไรเราจะไหว้ที่ไหนแล้ววันนี้ครับไพ่รัตนะนะครับเหมือนเรือธงของเราเหมือนเรือธงของชาวราศีธนูทำบุญให้ถูกต้องทำง่ายๆแต่ทำด้วยหัวใจและทำด้วยความปราณีตใบสุดท้ายหลวงปู่ดูพรหมปัญโย คุณผู้ชมผมเพิ่งไปวัดสแกเลยนะ คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะ ตรงกุฏิของหลวงปู่ดู ครั้งนี้ผมมีโอกาสนะฮะได้ไปกราบหลวงปู่ดูแล้วก็ไปทำบุญที่วัดสแกเขาจะมีห้องด้านข้างจะเหมือนแบบรูปปั้นหลวงปู่ดูนะครับท่านกำลังเขียนหนังสือและด้านหน้ามีท่านนั่งสมาธิอยู่ด้านขวามีน้ำมนต์คุณผู้ชมเอากระบอกน้ำนะแล้วก็เอาน้ำมนต์เนี่ยกลับบ้านไปประพรมบ้านเรือนบ้านใครมีถังเก็บน้ำก็เทใส่ถังเก็บน้ำสักนิดหนึ่งจะได้มีพลังงานดีๆขึ้นอยู่ในบ้านเราฉะนั้นการกราบหลวงปู่ดูพรหมปัญโยครั้งนี้หรือใครสวดบทคาถามหาจักรพรรดิอยู่เป็นประจำทำต่อไปครับอย่าย่นย่ออย่าย่อท้อเพราะความสำเร็จของท่านกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วปีนี้นะครับตลอดปีนี้หลังจากชาวราศีธนูที่อับเฉามาหลายปีปีนี้เป็นปีของท่านแล้วนะครับ จงถนอมนะครับความดีตรงนี้ไว้จงตั้งใจทำความเพียรตรงนี้ไว้จงสร้างมหาบุญมหากุศลเริ่มจากการสวดมนต์ใครยังไม่เคยสวดฟังคลิปผมวันนี้เอาเลยลุยเลยสวดเลยตั้งใจสวดใครนั่งสมาธิไม่ได้ก็ให้สวดมนต์ การสวดมนต์เนี่ยแหละฮะผมว่าเป็นกุศโลบายอันชั้นยอดเลยหลายท่านที่ผมดูดวงอยู่บางคนก็บอกอาจารย์อีชั้นเนี่ยนะนั่งไม่ได้เลยนะ อีฉันถนัดเรื่องสวดมนต์พอเวลาอีฉันสวดมนต์จิตฉันมันจะนิ่งแล้วมันจะรู้สึกเบาสบายคุณผู้ชมจะนั่งบนเก้าอี้ก็ได้นะเวลาสวดมนต์นะเพราะว่าเดี๋ยวเราลุกแล้วแข้งขาไม่ดีต้องไปหาน้ำมันหมอหัวโตมาทาขากันนะแต่ถ้าใครนั่งขัดสมาธินั่งที่พื้นหรือมีห้องพระหรือจะสวดมนต์ในห้องนอนก็ตาม ทำให้ได้ทำให้ได้ปีนี้ย้ำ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  3-4 รอบเลยอย่าทิ้งเรื่องการสวดมนต์นะครับ ชาวราศีธนูหลายท่านฟังคลิปผมเนี่ยแล้วพอเวลาสวดมนต์เขาประสบความสำเร็จนะ คุณผู้ชมนึกออกไหมเวลาสวดมนต์เขาประสบความสำเร็จเงินทองเข้าดีเลยนะแล้วพอเงินทองมันเข้ามากๆทีนี้ลืมสวดมนต์พอลืมสวดมนต์ปุ๊บของแม่งขายไม่ดีฉะนั้นอย่าทิ้งนะครับเรื่องการสวดมนต์ฝึกให้เป็นนิสัยทำให้เป็นนิสัยปัญหาและอุปสรรคจะแก้ได้อย่างฉับพลันทันตาครับคุณผู้ชมผมจะเล่าอะไรให้คุณผู้ชมฟังครั้งหนึ่งนะฮะสมัยก่อนเนี่ยตอนผมเนี่ยแหมสมัยก่อนเนี่ย <laughs> ถ้าใครเป็นแฟนไพ่รัตนะเนี่ยพอได้ยินคำว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะตื่นเต้นนะเขาจะนึกว่าหมายอีหมอดูเนี่ยอีอาจารย์ไพ่รัตนะเนี่ยนะเรื่องในอดีตชาติมันเยอะจริงๆนะมันชอบเล่าสมัยก่อนครับคุณผู้ชมครับเวลาผมเคยประสบอุบัติเหตุครั้งหนึ่งตอนนั้นไปเล่นสงกรานต์แล้วมันลื่นแขนมันก็หมุนแล้วแม่ผมเนี่ยเขาก็เป็นคนโบราณนะยายผมเนี่ยผมก็นึกในใจทำไมไม่พาเราไปหาหมอวะพาผมไปวัดสร้อยทอง คุณผู้ชมพาผมไปวัดสร้อยทองสมัยก่อนเนี่ยวัดสร้อยทองเขาจะมีหลวงตาเขาจะรักษาเรื่องนวดการต่อกระดูกผมก็นั่งคิดบ้านเราก็ ไม่ได้ลำบากนะเราก็โอเคนะใช่ไหมทำไมไม่ พาเราไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็ไปหาหมอ นึกออกไหมฮะไปหาหมอพระเนี่ยหมอพระแกก็นวดให้เนาะก็รักษาหายแล้วทีนี้ แม่ผมเนี่ยเขาก็ไปซื้อน้ำมันสมัยก่อนเนี่ยที่เยาวราชจะมีน้ำมันอยู่ยี่ห้อหนึ่งชื่อว่าน้ำมันหมอหัวโต พอผมโตมานะครับคุณผู้ชมครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเชื่อไหมผมก็มานั่งคิดเอ๊ะ สมัยตอนเด็กๆนะมันเคยใช้น้ำมันอยู่ตัวนะกลิ่นมันจะไพๆหน่อยมันหอมนะมันแบบมันธรรมชาติเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำอ่ะไอ้ยาหมอหัวโตไอ้น้ำมันนวดหมอหัวโตเนี่ยถ้าใครอายุ 40-50 ปีอ่ะผมว่าแล้วคงเคยได้ยิน น้ำมันนวดตาหมอหัวโตนะคะหรือน้ำมันนวดจีนเขาจะเรียกว่าน้ำมันนวดอาแปะน้ำมันนวดอาเจกอ่ะ คุณผู้ชมเชื่อไหม ผมนึกอยู่ในใจเนี่ยประมาณ สักพักหนึ่งอ่ะโอ้ยเราตื่นมาแล้วเราปวดหลังอ่ะเราจะทำ จะหาไอ้ยาเนี่ยไอ้น้ำมันนวดตาอาแปะตาอาเจกเนี่ยเขาไม่มีขายแล้วอ่ะเขาหายไปแล้วอ่ะมันจะไปหาที่ไหนวะนึกออกไหมฮะคุณผู้ชมแล้ววันหนึ่งครับเผอิญ คุณแม่ท่านหนึ่งท่านทำน้ำมันเนี้ยตั้งแต่ตระกูลท่านเนี่ย นะฮะแล้วก็ได้ฟังไพ่รัตนะท่านก็อยากจะมาสนับสนุนช่องของผม นะครับแล้วท่านก็บอกว่าท่านเนี่ยแหละเป็นเจ้าของไอ้น้ำมันนวดเนี่ยยี่ห้อเนี้ย โอ้โหคุณผู้ชมเชื่อไหม ถ้าใครอายุเยอะๆนะครับสัก40 50 60อ่ะ และเคยได้ยินไอ้น้ำมันนวดตัวเนี้ยนั่นแหละครับคุณผู้ชมวันนี้เราเจอน้ำมันนวดตัวนี้น้ำมันนวดหมอหัวโตได้กลับมารับใช้พี่น้องอีกครั้งหนึ่งแล้วคุณผู้ชมอย่าได้พลาดนะครับผมแนะนำเลยและเรามีตะกร้าไว้แล้วคุณผู้ชมถ้าใครไม่สะดวกเรื่องการโอนเงินเก็บเงินปลายทางนะครับคุณผู้ชมครับนะครับลองใช้ดูนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะไปสวดมนต์หรือนั่งสมาธิอยู่ที่บ้านเนี่ยแล้วมันเมื่อยไปวัดวาอารามขึ้นบนไดสูงๆอะไรเงี้ยมันปวดขาพกติดตัวไว้นะครับผมบอกเลยว่า น้ำมันนวดหมอหัวโตหรือน้ำมันนวดตาอาแปะเนี่ยวันนี้ กลับมาแล้วเอาไปถวายพระก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับหรือซื้อไปเป็นของขวัญนนะครับส่งให้คุณพ่อคุณแม่นะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้ใช้แต่ส่งไปให้ท่านนะครับทางเราส่งไปเลยแล้วไม่ใช่ว่าส่งไปปุ๊บแล้วก็ไปเก็บเงินกับท่าน <laughs> ไม่ได้นะครับเดี๋ยวท่านจะงงแหมลูกอีฉันนะสั่งน้ำมันนวดหมอหัวโตก็อีไพ่รัตนะมันนะอีหมอดูเนี่ยแหมมันให้อีฉันจ่ายตังค์ด้วยไม่เอานะคุณผู้ชมนะแบบนั้นไม่เอานะครับออกให้แกก่อนนะครับแล้วอาการปวดเมื่อยต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับเส้นตึงเส้นยึดก็จะได้หายเป็นปิดทิ้งแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันเลยนะครับเพราะว่าท่านเจ้าของเป็นคนชอบทำบุญจริงๆนะฮะแล้วก็ท่านมาฟังไพ่รัตนะก็ให้การสนับสนุนเรานะครับคุณผู้ชมครับแล้วครั้งนี้อย่าพลาดปีใหม่แล้วให้เป็นของขวัญกับน้ำมันนวดน้ำมันไพลหมอหัวโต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 เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับไพ่ใบแรกครับ ทำบุญอาหารสัตว์ ใบ ที่สองถวายเครื่องสังฆทาน ใบที่สามทำบุญหลังคาโบสถ์โอ้โห แม่โว้ยชาวราศีธนูไพ่ใบแรกทำกับเหล่าสถานที่ต่างๆกับพระภิกษุสงฆ์เหล่าสมณะชีพราหมณ์คนแก่เด็กยากไร้มามากแล้วครั้งนี้เดือนนี้ชาวราศีธนูนะฮะ ชาวราศีธนูทำบุญนะฮะกับสัตว์สักครั้งหนึ่งคุณผู้ชม คุณผู้ชมซื้ออาหารหมาอาหารสุนัขเนี่ยนะฮะอาหารหมาอาหารแมวเอาไปให้หลวงตาหลวงน้าหลวงลุงที่วัดใกล้บ้านซะหน่อย บอกหลวงตาจ๋าหลวงน้าจ๋าเนี่ยหมาแมวมันเยอะนะวันนี้หนูเอาอาหารหมาอาหารแมวมาให้นะคุณผู้ชมไปทำนะครับเพราะชาวราศีธนูทำกับพระคนแก่เด็กคนชราคนพิการคือชาวราศีธนูชอบทำบุญอยู่แล้วแต่บางทีท่านอาจจะลืมทำบุญกับสัตว์ไปครั้งนี้นะครับเมื่อมีโอกาสแล้วไพ่รัตนะเปิดได้ทำบุญเกี่ยวกับสัตว์คุณผู้ชมไปทำซะไพ่ใบที่2เครื่องสังฆทานใครไม่มีสตุ้งสตังวัดไหนเขามีถังสังฆทานมีเครื่องสังฆทานจัดเตรียมให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมไปหยิบเลยแล้วก็ไปหยอดตู้5บาท10บาทไม่ต้องอาย คุณผู้ชมฟังผม คุณผู้ชมไม่ต้องอายคุณผู้ชมไปหยิบผมไปเนี่ยบางทีผมก็ไม่เตรียมเครื่องสังฆทานไปนะฮะผมอยากนั่งฟังพระสวดอยากถวายสังฆทานผมก็เดินไปเนี่ยนะฮะวัดใกล้บ้านเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมผมก็ไปหยอด20บาทปุ๊บผมก็หยิบถังสังฆทานมาถวายหลวงพ่อหน่อยแล้วก็ใส่ซองหน่อยสัก50บาทสัก100นึกออกไหมคุณผู้ชมไม่ต้องไปอายไม่ต้องไปเขินว่าเฮ้ยสังฆทานวนสังฆทานวนสังฆทานวนไม่ต้องไปสนใจครับเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยไอ้ตู้เนี่ยที่เขาเขียนว่าถวายเงินสังฆทานเนี่ยอย่างน้อยๆตรงนี้ได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาทำนุบำรุงเหล่าวิหารโบสถ์ต่างๆในวัดวาอารามอยู่แล้วและบุญสังฆทานมันเป็นบุญแห่งทิพย์มันเป็นบุญใหญ่ไม่จำเป็นหรอกครับที่เราจะต้องจัดเครื่องไหว้ให้อลังการนึกออกไหมฮะคุณผู้ชมแต่ถ้าใครมีสตุ้งสตังค์ คุณผู้ชมอยากจะถวายหรือว่าอยากจะจัดสำรับอยากจะจัดอะไรให้มันสวยสดงดงามเลิศสแมนแตนคุณผู้ชมทำเลย ลุยเลยครับคุณผู้ชมอันนี้ทำได้แต่สำหรับใครที่สตุ้งสตังไม่พร้อมบอกโหอาจารย์เจ้าข้าอีชั้นเนี่ยเงินก็ไม่ค่อยมีเลยเวลาไปทำสังฆทานก็อายเขาไม่กล้าทำไปหยอดเลยครับบาท2บาทในวัดน่ะถ้าเขามีสังฆทานวนคุณผู้ชมไปหยอดเลย แล้วคุณผู้ชมน้อมจิตไปนะเวลาพระท่านให้พรเสร็จกรวดน้ำเสร็จนะคุณผู้ชมน้อมจิตไปเลยข้าพเจ้าขออุทิศบุญบารมีจากการถวายสังฆทานครั้งนี้ให้แก่ญาติผู้ล่วงลับของข้าพเจ้าทั้งหมด รวมกระทั่งถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองข้าพเจ้า และเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนเหล่าเทพเทวาทั้งหลายสรรพสัตว์น้อยใหญ่ในดินแดนสามโลกธาตุรวมกระทั่งเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าในทุกภพทุกชาติขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับผลบุญจากการทำสังฆทานนี้ เมื่อท่านทั้งหลายได้รับผลบุญนี้แล้วโปรดจงอำนวยพรให้นับแต่นี้ชีวิตของข้าพเจ้าจงพบเจอแต่สิ่งดีๆคุณผู้ชมทำแบบนี้ตั้งจิตแบบนี้และน้อมจิตลงไปอุทิศบุญตรงนี้ให้แก่เหล่าเทพเทวาทั้งหลายเหล่าภพภูมิทั้งหลายนะฮะและเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายเพียงแค่คุณผู้ชมตั้งใจและทำด้วยความปราณีตผลบุญผลกุศลตรงนี้จะไปถึงเหล่าพวกท่านทั้งหลายที่คุณผู้ชมได้เอ่ยขึ้นมาอย่างทันทีไพ่ใบที่3ทำบุญกระเบื้องหลังคาโบสถ์หลายท่านนะครับคุยกับผมว่าอาจารย์วัดบางวัดเนี่ยเขาเขียนเลยนะทำบุญกระเบื้อง100 บาทอีฉันไม่มีตังเลยอาจารย์ทำไงดีผมจะเล่าอะไรนะขนาดวัดบางวัดที่ผมไปเขาเขียนทำบุญกระเบื้อง50 บาทผมไม่เคยใส่50เลยนะ คุณผู้ชมเชื่อไหมแต่ไม่ได้ยุให้คุณผู้ชมทำแบบนี้นะครับแต่ด้วยความตั้งใจของผมผมก็จะล้วงกระเป๋าออกมาบางทีมีเหรียญ12เหรียญมีเหรียญ5เหรียญ1เหรียญบาท3เหรียญผมก็ไปหยอดเท่านั้นแหละครับแล้วโมทนาสาธุว่าขอให้การทำบุญหลังคาโบสถ์เนี่ยหลังคาพระอุโบสถเนี่ยช่วยเป็นเกราะคุ้มกันให้แก่ข้าพเจ้าและนับแต่นี้ให้ข้าพเจ้าพบกับความร่มเย็นเป็นสุข จะทำเท่าไหร่ก็ได้ ไม่จำเป็นแต่ถ้าเราพร้อมเขาบอกว่าทำแผ่นละ100แผ่นละ50 บาทเราก็ทำเถอะครับไม่ได้ห้ามกันนึกออกไหมฮะคุณผู้ชมทำง่ายๆแต่อย่าลืมจงทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์แต่ถ้าเราไม่สะดวกจริงๆก็หยอดแค่5 บาท10 บาทเหมือนที่ผมทำเนี่ยแหละทางวัดเขาก็ไม่เห็นได้ว่าผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับอย่างน้อยๆนะฮะคุณผู้ชมทำด้วยความตั้งใจและทำด้วยความปราณีตวิกฤตต่างๆก็จะผ่านพ้นได้เช่นเดียวกัน ก่อนจากกันวันนี้ครับชาวราศีธนูที่เป็นที่รักทุกท่านครับผมอยากให้พวกท่านนะฮะช่วยพิมพ์คำว่าราศีธนูให้ผมสักครั้งหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานเพื่อละจากความตนีและนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมขออุทิศบุญตรงนี้ให้เทวดาประจำตัวของชาวราศีธนูทุกทุกท่านครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้คุณแม่สำเภาทองนะท่านก็บอกผมนะท่านสั่งน้ำมันนวดนะตาอาเจกเนี่ยหรือหมอหัวโตเนี่ยไป6 ขวดนะเวลาแกทำบุญนะแกก็เดินขึ้นบนไดไปทำบุญไอ้บนศาลานะแกก็เล่าให้ผมฟังนะอาจารย์เนี่ยแหมฉันใช้น้ำมันแกนะฉันเนี่ยเดินป๋อเลย <laughs> ผมนึกในใจเฮ้ยแกเอาใจกูวะ แกพูดนะว่าผมกับคุณแม่สำเภาทองนี่ก็จะสนิทกันนะแกชอบโทรมาคุยกับผมแกชอบดูดวงคนชอบดูดวง แกก็ดูมาเยอะนะผมก็เลยบอกว่าเนี่ยคุณแม่ผมมีน้ำมันเนี่ยเขาทำน้ำมันเนี่ยคุณแม่ไปช่วยอุดหนุนเขาบอกฉันเห็นแกแล้วแหละฉันก็จะถามแกอยู่พอดีว่าเฮ้ยแกเอาน้ำมันมาขายแล้วแกส่งให้ฉันหน่อยคุณผู้ชมนะมันจะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะฮะใต้คอนเทนต์เนี่ยใต้เนี่ยนะคุณผู้ชมกดเข้าไปเลยแล้วเข้าไปสั่งไม่ว่าจะเป็นทาง Shopee เดี๋ยวนี้เขาก็มีนะคุณผู้ชมเข้าไปกดนะหรือคุณผู้ชมจะเข้าไปกดไปสั่งในไลน์นะผมปักไว้ใต้ข้างล่างและทีนี้ง่ายแล้วนะคุณผู้ชมนะลองเลื่อนดูนะผมปักหมุดไว้บนสุดเลยโอ้ยหลายท่านก็บอกเลยใช้นะเวลาสวดมนต์นะโอ้นั่งนะทานะโอ้เหน็บมันไม่กินนะหายปวดหายเมื่อยตื่นนอนก็ไม่ปวดหลังผมก็นึกในใจนะแกโกหกกูเปล่าวะ แกพูดให้เราดีใจวะฉะนั้นคุณผู้ชมลองไปดูครับแล้วเจ้าของ product เนี่ยท่านเป็นคนใจบุญท่านขายได้ท่านก็ทำบุญเหมือนเช่นเดียวกันครับ ได้ทำบุญร่วมกันนึกออกไหมฮะ5 บาท10 บาทอะไรงี้ก็ว่าไปคุณผู้ชมนะครับแล้วอยากจะบอกว่าน้ำมันนวดเนี่ยตาหมอหัวโตเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับใช้โอ้โหดีจริงผมบอกเลยแล้วก็ใครได้ใช้แล้วท่านก็เขียนรีวิวให้ผมเต็มเลยนะทีนี้นะผมก็ก็ขอขอบคุณนะฮะทุกท่านนะฮะที่ให้การสนับสนุนน้ำมันนวดหมอหัวโตนะครับแล้วคุณผู้ชมยังไม่ได้ลองใช้ก็ลองไปใช้ดูหรือจะซื้อเป็นของฝากนะครับฝากคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือฝากพระภิกษุสงฆ์อันนี้ก็ได้กุศลผลบุญเช่นเดียวกันคุณผู้ชมนะอย่าลืมนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างแล้วก็ถ้าใครสะดวก QR code ก็ผมแปะไว้ให้แล้ว นะครับสแกนสั่งตอนนี้ได้เลยครับคุณผู้ชมครับ